สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำแป้งซาลาเปาค่ะ หอมๆขาวๆนุ่มๆฟูๆเลยนะคะ คือซาลาเปาเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าทำยากนะคะ แต่จริงๆแล้วทำง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการทำไส้นะคะ ไส้ถั่วดำนะคะ จิ๊บมีไว้ให้ที่ อี พี ที่แล้วค่ะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำแป้งเนาะ วิธีการหมักแป้ง นวดแป้งยังไงนะคะ และวิธีการนึ่งยังไงให้ซาลาเปาเนี่ยขาวนะคะ ไม่เหลืองเองนะ ซาลาเปาเนี่ยทำทีนะคะ เก็บไว้กินได้นานเลยล่ะค่ะ คือเก็บแช่ตู้เย็นนะ จิ๊บแช่ช่องฟรีซไว้กินค่ะ ได้นานหลายวันเลยนะคะ และจิ๊บมีวิธีการห่อซาลาเปามาแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำแป้งส่วนแรกนะคะ เรียกว่าแป้งสปันนะคะ แป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ ใช้ตราบัวแดงหรือกิเลนเหลืองเหมือนจิ๊บก็ได้นะคะ วันนี้จิ๊บจะใช้เครื่องนวดหมี่นะคะ ใส่แป้งลงไปนะคะสามร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ จิ๊บจะร่อนลงไปในเครื่องนวดเลยเนาะ ใส่น้ำตาลทรายขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้จิ๊บจะตั้งเวลานวด สิบ นาทีนะคะ จิ๊บจะนวดของแห้งให้เข้ากันก่อนเนาะ นี่ค่ะ ก็นวดไปให้ของแห้งเขาเข้ากันนะคะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำเปล่าค่ะ สองร้อย กรัม ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็ให้เครื่องเขาทำงานต่อไปนะคะ ให้นวดต่อไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนวดให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนให้เข้ากันดีนะคะ เราจะไม่นวดนานเนาะ จิ๊บใช้เครื่องนวดก็จะใช้เวลานานกว่านวดมือนะคะ ถ้านวดมือก็นวดประมาณ สามสี่ นาทีก็พอก็เข้ากันแล้วค่ะ พอครบ สิบ นาทีเสร็จแล้วนะคะ นี่จิ๊บก็เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนวดนวดปั้นๆให้เป็นก้อนนะคะ แล้วจิ๊บก็จะพักแป้งไว้ในเครื่องเลยนะคะ เครื่องนี้เขาสามารถพักแป้งหรือหมักแป้งไว้ได้ด้วยนะคะ อุณหภูมิเขาก็จะเหมาะกับการหมักแป้งด้วยค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วจิ๊บก็จะพักแป้งไว้ หนึ่งชั่วโมงนะคะ จิ๊บก็ตั้งเวลาพักแป้งไป พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบนะคะ ที่จะทำแป้งโดนะคะ น้ำ สี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อย กรัม ใส่รวมกันไว้เลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชหรือจะใช้เนยขาวก็ได้นะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนรวมกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูแป้งสปันที่เราพักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จิ๊บก็จะร่อนใส่ไปเลยนะคะ ใส่ผงฟู สองช้อนชาค่ะ ร่อนลงไปเลยค่ะ ส่วนของแป้งโดเนี่ย ใครจะนวดให้เป็นก้อนรวมกันก่อนแล้วค่อยเอามาผสมกับส่วนของแป้งสปันก็ได้นะ แต่จิ๊บใส่ลงไปในเครื่องรวมกันเลยนะคะ ใส่น้ำกับน้ำตาลที่เราผสมเอาไว้ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็นวดแป้งนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ หรือนวดจนแป้งเนียนเลยนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ให้เครื่องทำงานไปนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ถ้าแป้งเขาติดนะคะ กลัวเขาไม่เข้ากันดีนะคะ หยุดเครื่องแล้วใช้พายยางช่วยนะคะ ช่วยในการผสมในตอนแรกเท่านั้นนะคะ ค่ะ จิ๊บก็จะปิดฝาแล้วก็ให้เครื่องนวดไปนะคะ พอใกล้ครบเวลา สามสิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ แป้งเขาก็จะเนียนดีนะคะ วิธีการสังเกตก็คือเราจะดูที่หน้าของแป้งนะคะ เขาก็จะมีความเนียนเนาะ ถ้าเรานวดมือเราก็จะสัมผัสได้ถึงความเนียนเลยนะคะ อันนี้ใช้เครื่องนะ หน้าแป้งก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอครบเวลาเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะยกแป้งขึ้นมาปั้นคลึงๆนะคะ ให้หน้าเขาเนียนๆเป็นก้อนกลมๆนะคะ ถ้ากลัวติดมือนะคะ ก็ลูบแป้งนวลนิดนึงก็ได้ค่ะ แป้งซาลาเปาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยติดมือเนาะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมหน้าเนียนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะพักแป้งไว้ในเครื่องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้จิ๊บจะพัก สี่สิบ นาทีนะคะ หรือพักแป้งจนแป้งขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองนะคะ ค่ะ เวลาผ่านไป สี่สิบ นาทีนะคะ แป้งของจิ๊บก็ขึ้นไปสองเท่าเรียบร้อยแล้วค่ะ จิ๊บก็จะเอามือ จิ้มลงไปอย่างนี้ ถ้าแป้งไม่คืนตัวก็ใช้ได้แล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ เวลาเราจับขึ้นมานะคะ แป้งก็จะเป็นใยสวยแบบนี้เลยนะคะ ซาลาเปาของเราถึงจะฟูสวยเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็เอาแป้งขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะไปตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนนะคะ จิ๊บจะแบ่งแป้งประมาณก้อนละ สามสิบ กรัมค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะทำชิ้นใหญ่ก็ชั่งก้อนใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะอ่ะพอตัดแบ่งไปนะคะ จิ๊บก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆไป แล้วใช้พลาสติกคลุมไว้กันลมด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คลุมเนี่ยแป้งจะโดนลมแล้วหน้าแป้งก็จะแห้งนั่นเองนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็คลึงๆให้เขาเป็นกลมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุมไว้ค่ะ แล้วก็ชั่งไปจนครบเลยค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ชั่งมาจนครบแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะจะได้ประมาณ สามสิบ ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็เตรียมกระดาษรองค่ะ แล้วเราก็จะมาห่อซาลาเปากันเลยนะคะ วิธีการนะคะก็คือทำแป้งให้เป็นแผ่นนะคะ ให้ตรงกลางหนากว่าตรงขอบนะคะ ทำขอบบางๆนะคะ จะใช้ไม้คลึงหรือจะใช้มือกดเอาก็ได้นะคะ แล้วก็นี่วิธีการใช้ไม้นะคะ ก็ใช้ไม้กดคลึงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กดขอบๆเขาให้เขาบางกว่าตรงกลางเหมือนกันนะ สรุปนะ ใช้มือเนี่ยกลมกว่าใช้ไม้นะคะ ที่จิ๊บทำเนี่ย ถ้าใครทำสวยๆก็ทำได้เลยนะคะ เราก็จะมาใส่ไส้กันค่ะ จิ๊บทำไส้ถั่วดำนะคะ วิธีการทำไส้ถั่วดำกวนนะคะ จิ๊บมีให้ที่ อี พี ที่แล้วเพื่อนๆไปดูได้เลยนะคะ ก็ตักไส้ถั่วดำใส่ลงไปเลยค่ะพอตักไส้ใส่เสร็จแล้วนะ เราก็จะห่อซาลาเปาให้มิดนะคะ วิธีการนะคะก็คือจับแป้งขึ้นมานะ แล้วก็จับจีบม้วนม้วนแล้วก็หมุนเขานะคะ พับเขาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ จนรอบนะคะ เราก็จะหมุนนะคะ ปิดทำไส้หวานนะคะ เราจะโชว์ความเนียนของแป้งนะ เราจะไม่โชว์จีบของแป้งนะคะ จิ๊บก็จะคว่ำใส่กระดาษรองไว้นะคะ วางบนกระดาษนะคะ กระดาษของจิ๊บนะคะ เป็นถ้วยจีบกระดาษนะคะ ที่ไว้ทำขนมนี่แหละค่ะอ่ะทีนี้ก็ทำไปจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะจิ๊บก็จะเรียงใส่ซึ้งนะคะ ตอนเรียงไว้ก็ต้องใช้ฝาหม้อหรือใช้พลาสติกคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาโดนลมเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็พักแป้ง ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่แล้วจิ๊บก็ทำไส้หมูสับด้วยนะคะ จิ๊บก็จะมาห่อไส้หมูสับให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ทำเหมือนกันค่ะคลึงแป้งให้เป็นแผ่นกลมๆ ตรงขอบบางตรงกลางจะหนากว่านะคะ จิ๊บก็ใช้ทั้งมือทั้งไม้ค่ะช่วยๆกันเนาะ มีใช้ฝ่ามือกดรอบๆนะคะ แป้งตรงขอบเขาบางนิดนึง ทีนี้ก็ตักไส้หมูสับใส่ตรงกลางเลยนะคะ วิธีการทำไส้หมูสับนะคะ จิ๊บมีให้ดูใน อี พี หน้านะคะ ทีนี้ก็ห่อให้มิดเหมือนเดิมค่ะ วิธีการก็พับแล้วก็ม้วนแล้วก็หมุนเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งไส้เค็มเป็นไส้หมูสับนะ จิ๊บจะโชว์พับจีบของแป้งนะคะ ก็จะตั้งแบบหงายขึ้นไปอย่างนี้เลยเนาะ ใส่วางใส่บนกระดาษรองนะคะ แล้วก็จัดเรียงใส่ซึ้ง ใช้พลาสติกคลุมไว้พักแป้งเหมือนเดิมก่อนนำไปนึ่งนะคะ ทีนี้พอพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ สองช้อนนะคะ การใส่น้ำส้มสายชูเนี่ย เพื่อให้ซาลาเปาของเรานึ่งออกมาแล้วขาวค่ะ สีของเขาจะไม่เหลืองนะ ทีนี้นำซาลาเปาขึ้นไปนึ่งค่ะ ไฟแรง สิบ นาทีนะคะ ถ้านึ่งนานเกินไปเนี่ยแป้งเขาก็จะเหลืองเหมือนกันนะคะอ่ะพอผ่านไป สิบ นาทีนะคะ วิธีการเปิดฝาซึ้งนะคะ ก็เปิดเร็วๆนะคะ กันน้ำหยดใส่ซาลาเปานะคะ ทีนี้ก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนจัดเสิร์ฟ หรือใครจะจัดเสิร์ฟร้อนๆแบบอุ่นๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ของจิ๊บก็พักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟทีนี้เราจะมาดูไส้ข้างในกันนะคะ นุ่มหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ